ที่นมาอย่าพูดนี่แบบนมาเนี่ย
มาอีกว่าก็ไหนปลาช่อได้เตะไปหมดตาฉัน
ปลาช่อได้พอสี
เตะเลยทำไมล่ะคะอุ้ยเรากัน
แล้วแค่คือเดือด เดือบี ฮะ aku punya om bibi ni tak tahu no mi bo.
โอเคซาว
เดี๋ยวไปเนี่ยอาม่าสาดีอาซาปานิพาระ aku iko uko pada ko je.
Aku ni mire di sa bikin oh mi ko pe le ko lo sa le hui ko si kan. Hoi đó nhà พ่อตั้ง
มา
พ่ออย่าทะลุมีกันเลยเด้อ
โอเค
ก็
ไปเหี่ยวสกรมีเขามีใช่
โตเจมอนเนจาเนโตเจเบไป
เนาะก็
อันนี้พยายามนี่รัฐกะคนนี้
อันนี้เนี่ย
ปอจูชาข้อชาปัญญาจะไปหาหมอกิ้งกันงาพ่อว่าไปนอก
ชาขอชาโคสาชาเพื่อชาตะโป
แม่คิด
นี่ก็จะปืน
แม่คิดสุนตะโต
ที่คือว่าโดนเนี่ยถ้าปออาจจะปอกอสารอะไร อ๋อนี่เนี่ยอ๋อแล้วพัดราพาราดิ
โอ้ไปพาราพารามันไม่เจ้า
เนี่ยไม่
ปัญญาไม่ให้เจ้านอกเมียโอ้จ้าตะกี้ดูเนี่ยเลือดสารเลย <laughs> เต่าวิทบ โอ้ดตันญาพู
เดี๋ยวเนี่ยพวกเนี่ยออกไปเต้หลอดล่ะ ปัจจะอพลิเนออุเลเลเลลอเฮ อาตาออดาดิเนเดเฮ เฮซู นี่ไม่อะเดติดต่อก็จะแบบ ว้าวไม่ได้ ก็จะ
อันนี้เนี่ย这个啥来呢？对吧？呀，那我这个啥来呢？哪个得哪里去？
รักไหล
เอาเขาเราก็รวย
เวลาขอชีพเลยเนี่ยนี่ปกันหนักประมาณตาอดตันซ้อมนี่ปครูเล็บ
อาเวเนี่ยแต่บุชูคีกันเนาะ อีกาเนี่ย
คีกัน
บุชูนั่นก็คีกันเสื้อกัน
กว่าฮะจันเนี่ยเดี๋ยวเจอมาถึงเลยฮะ
ที่มีฉันนอไปลาเวเนี่ยอาเวเด
มาเนี่ย
อาเวเดนาเนี่ย
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาบุชูมา
อาบุชูคีกันเนี่ย
ซื้อไง
อาซีกัน
ลุยกันเนี่ย
ซีกันเนี่ย
ภาษาช่วยแต่นี่ อันนี้เลิก ผู้บุจูนี่แค่เลิก
เดี๋ยวมึงไงบุหมอ
เดี๋ยวมันเนี่ย
ซื้อกัน
ก็เดินนี่เนี่ย
ลุยกัน
ลุยกันเดินนี่เนี่ย
ไอ้เล็กกัน
ซื้อว่า
แต่ภาษาช่วยเลยภาษาจีเฮก็เดี๋ยวมึงบุหมอเลยเดี๋ยวนี้
ลุยกัน เดี๋ยวอุลกกู
อาบุจู
ดาวไปกันแล้วเนี่ยพี่ดาวไปกันแล้ว
ถ้าคุยกันมาซีเดียวกันเต่ากี่มอกัน
คุยกัน
เสียกันเนี่ยลุยกันเนี่ยจะเกี่ยว
โอเคลุยกันเนี่ยโอเคลุยกันตามมาหากันเลย
ลุยกันที่พ่อ
แม่ที่ก็จะต่อได้แบบ
อาบุ
แต่แน่ดอกผู้เวว่าลังสีเสียแล้วนี่ก็ผู้ก็
ตัวหนาวกินลุยกันเนี่ยตาสีรัก
เดี๋ยวมันเนี่ยแต่ว่า ซิวบาซิว
พอไปเราไป
เดี๋ยวไปโอลุยกาเทพ่อมือเนี่ยอะพอคุยกาคุยกา
อ๋อ
ก็มันเตอันนี้ก็กันเลือดเสดามก็จะเละชื่อก็ปากกันเนี่ยก็หัวเราตัวก็เราตัดชากันเนี่ย เดี๋ยวบ้านนี่กัน
อ๋อ
นี่เละชื่อปากกันเนี่ยสุดท้าย
อะไรมามีแล้วมีกี่ขีเนี่ยเละ ယတချုးမၤဒံးဒၣ်လီၤမၤဝဲဝံၤလံ, ဝဲဒၣ်ပန့ၢ်ဘၣ်ကဒါလၢ <laughs> မၤဖျိကညီဝဲတဲဒၣ်, တနံၣ်ရၣ်ကျါ,
မၤစဘိ
မၤတၢ်ဘၣ် တမ့ၢ်လၢပ ခံဘၣ်နံၣ်လၢတၢ်ခီၣ်ထံးမး ပခံက့ၤတၢ်ကၠီခံလီၤဒီး
ခံလၢဖံတိၢ်န့ၢ်လီၤန့ၣ်လီၤ, ခံလၢဖံတိၢ်န့ၢ်ဖဲလဲၣ်ဖဲလဲၣ်,
ပတိၢ်န့ၢ်ယၤဝဲတဲဖျိက့ၤဒီးဝဲတဲလၢ နံၣ်အါနီၢ်ပှၤထူၣ်ဒီး
84 နံၣ်လၢဝဲ 83
83 နံၣ်, ကဲန့ၣ်.